เรื่องเล่าผี ตอน ใครอยู่ในรถกู้ชีพ สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อบี วันนี้ผมมีประสบการณ์ลี้ลับ ที่เคยพบเจอมาด้วยตัวเอง จะมาเล่าให้ฟัง โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า ผมทำงานเป็นหน่วยกู้ชีพ ประจำอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุรินทร์ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมเพิ่งเข้ามาทำงานได้ 3-4 เดือน ช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ เกี่ยวกับการออกปฏิบัติหน้าที่ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมากนัก แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ตอนเวลา 18:45 น.ของวันนั้น ทางหน่วยกู้ชีพได้รับแจ้งเหตุเข้ามาว่า ได้มีอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ชนกับควาย ผู้บาดเจ็บไม่มีชีพจร ไม่หายใจ โดยจุดเกิดเหตุนั้น เป็นทางโค้งในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของพวกผม โดยในขณะนี้ได้มีชาวบ้านที่มาพบเจอเหตุการณ์กำลังช่วยปั๊มหัวใจคนบาดเจ็บ รออยู่ในที่เกิดเหตุ พอพวกผมไปถึงที่จุดเกิดเหตุ ก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บ2 ราย เป็นผู้หญิง1 ราย โดยผู้หญิงนั้นมีอาการปวดบริเวณข้อมือขวา สามารถเดินได้ ส่วนอีก1 ราย เป็นผู้ชายไม่มีชีพจร ได้ชาวบ้านปั๊มหัวใจขึ้นมา แต่การหายใจแผ่วเบามาก สภาพของรถมอเตอร์ไซค์นั้น คอรถพังยับ เศษรถกระจัดกระจายเต็มพื้นถนนไปหมด ส่วนควายนั้นถูกรถชนจนสิ้นใจคาที่ พวกผมพร้อมทีมงานจึงทำการตรวจสอบแล้วใส่อุปกรณ์พยุงคอ จากนั้นก็นำผู้บาดเจ็บขึ้นรถเพื่อที่จะนำไปส่งโรงพยาบาล โดยในตอนนั้น ข้างหลังรถก็มีคนบาดเจ็บ2 คน และหน่วยกู้ชีพอีก1 คน ขณะที่กำลังปิดประตูท้ายรถกู้ชีพ ผมก็มองเห็นลางๆเหมือนว่ามีคนใส่เสื้อสีดำ ใบหน้าขาวซีดกำลังนั่งอยู่ในรถกู้ชีพด้วย เขาก้มหน้าไม่พูดไม่จา ไม่หันซ้ายหันขวาเลย แต่ด้วยความที่ผมต้องเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ผมจึงรีบขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุ พอผมขับรถออกมาได้สักพัก ก็ได้มองผ่านกระจก แล้วสังเกตเห็นว่า ชายปริศนาคนนั้น เขาก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่าเขา คงจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วขึ้นรถมาด้วย แต่มันแปลกตรงที่ว่า ตอนแรกนั้น ทำไมผมถึงไม่เห็นเขาอยู่บนรถ ทั้งๆที่ผมเป็นคนนำผู้บาดเจ็บขึ้นรถ และปิดประตูหลังรถ ด้วยมือตัวเองแท้ๆ และที่มันแปลกอีกอย่างก็คือ ขณะที่ผมขับรถอยู่นั้น ผมรู้สึกเหมือนว่ารถมันหนักอย่างผิดปกติ จนกระทั่งผมขับรถมาได้ระยะหนึ่ง อยู่ๆรถกู้ชีพก็คล้ายกับถูกดึงพวงมาลัย ให้หักลงข้างถนนฝั่งซ้าย ผมจึงรีบหักพวงมาลัยรถกลับขึ้นมาแล้วขับไปต่อ จากนั้น ผมได้เหลือบสายตาไปดูที่กระจกมองหลัง ก็ยังเห็นผู้ชายปริศนาที่ใบหน้าขาวซีดนั่งทำหน้านิ่งๆอยู่ที่เดิม ผมจึงคิดในใจว่า นี่มันไม่ใช่ละ มันแปลกมาก พอขับรถมาอีกสักพัก ผมก็บอกให้เพื่อนที่นั่งมาด้านข้าง สอบถามหน่วยกู้ชีพที่คอยดูแลผู้บาดเจ็บอยู่ข้างหลัง ว่าคนเจ็บคนนั้นเขายังหายใจอยู่ไหม ซึ่งเขาก็ตอบมาว่า ยังหายใจอยู่ พอขับรถไปใกล้จะถึงโรงพยาบาล เสียงหายใจของคนบาดเจ็บ ก็เหมือนจะเป็นการหายใจเฮือกสุดท้าย ผมจึงรีบขับรถไปให้เร็วยิ่งขึ้น พอไปถึงโรงพยาบาล ตอนที่เอาคนเจ็บลงจากรถ ผมกลับไม่เห็นผู้ชายปริศนาคนนั้นอยู่บนรถเลย มีเพียงผู้บาดเจ็บ2 คน กับหน่วยกู้ชีพ1 คนเท่านั้น แล้วจู่ๆหมาจรจัดแถวนั้นก็พากันโก่งคอหอนขึ้นมาด้วยเสียงที่เย็นเยือก ผมก็เลยรู้ได้ทันที ว่าคงเจอดีเข้าแล้วแน่ๆ เพราะตรงโค้งที่เป็นจุดเกิดเหตุนั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันเคยมีคนขับรถหลุดโค้งกันเยอะมาก และมีคนเสียชีวิตหลายรายเลยล่ะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณบี ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ